โอเคครับผมก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ID SV ที่จำไม่ได้อีกแล้ว 200 กว่าแล้วมั้งเดี๋ยวดูตรงเกี่ยวกับตรงล่างคลิปละกัน อ่ะโอเคครับผมก็ไปดูกันดีกว่าว่า ID นี้มีอะไรบ้าง เริ่มที่พลังนะครับ 11 ล้าน เลเวล 103 อันดับลานประลอง 214 ก็ไม่ค่อยไกลนะครับ โอเค พลัง 393 ผ่านด่าน 333 ตัวละครสุดแกร่ง 421 คิวอันดับ 14 ครับผม ตัวละครระดับ SSR แล้วก็ SSR Plus ไม่มีสักตัวเลย ก็มีโบลอสนะครับ เกโลเกโล ยุง ปู่บอม โซนิก เกลวิน ซูริวมี25 เศษนะ โซนิก ราชาทะเลลึก พลิพลิสเนอร์ ใต้ดิน ดักชาย แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ จักรพรรดิเด็ก วัคซีนแมว โอ้ ก็ขาดไปเยอะอยู่เนี่ย หรือว่าจะเป็นสายฟรีหรือเปล่า ตัวละครแบบนี้ส่วนมากจะเป็นสายฟรีบ้างแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ดูของดอง ตัวดำ 136 ใบนะครับ ทันตัวละครต่อไป แน่นอน เพราะว่ายังมีไม่ได้ซื้ออีกหลายใบอยู่ มีลูกแก้วบาคุซัน เดี๋ยวซื้ออันนี้ก่อน ก็ยังไม่ได้ซื้ออีก 25 ใบ อ๋อ ทันสบายเลย เราเก็บแค่ประมาณ เอาแบบขั้นต่ำเลยนะ ซื้อรอบนี้อีก 4 ใบ ก็ได้แล้ว เอาแบบขั้นต่ำไว้ก่อนก็ได้ 180 ใบพอดีทันตัวละครตัวต่อไป ไม่รู้ว่าเกริวจะมาหรือกระบองเหล็กอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็น แต่ถ้าเกริวมาก็อยากเอามาเล่นนะ อยากเอามาเล่นกับทีมนี้เลย โอเคมา ก็ขอไปดูประวัติการเติมก่อน ประวัติการเติมว่าไง อ๋อ เติมอยู่เนี่ย 427 แบงค์ 427 แบงค์ ประมาณ 1,000 2,000 1,000 เกือบ 2,000 ละมั้งโอเค ต่อไปเป็นยุงนะครับ ยุงเป็น 5 ดาว ก็ 5 ดาวเหลืองเพิ่ม ครั้งการไล่ตีป่ะ ในรอบ 2 ป่ะ โอเค ไอเทม 2 ตา 5 นะครับ เป็นเซตโจมตี โซนิกถึงจะเป็น 5 ดาวเหลือง แต่ยังไงก็ buff ความเร็วให้ทีมอยู่นะครับ ความเร็ว 800 เซตแบบนี้ความเร็ว 800 ก็ได้อยู่นะ การ buff speed 2 แถว ไอเทม 2 ตา 3 แทงท็อปมาสเตอร์อาวุธ 3 ดาวนะครับ ตา 3 ดาวเป็น HP เกลวินนะครับผมเป็นโจมตีอย่างเดียวเลย ไอเทม อุ้ย 3 ดาว ตา 4 ดาว โคตรมีประโยชน์อะอาวุธ 3 ดาวเกลวินนี่คือมีประโยชน์มาก ก็มีประโยชน์กว่าจักรพรรดิเด็กนะครับ มีประโยชน์กว่าโบลอสไหม อาจจะมีประโยชน์กว่าด้วงไหม ไม่ชัวร์เหมือนกัน แล้วแต่คนมอง ต่อไปเป็น ปู่บอมไอเทม 2 ตา 2 นะเป็น HP จักรพรรดิเด็กเรียกได้ว่าเอามาให้คอครบแล้วกันไอเทม 2 ตา 1 โบลอส โอ้ยโบลอสไอเทม 2 ตา 3 เอามาตีบอสนะเนี่ย มีด้วงสะท้อน เราไม่ได้ตาด้วงหรือยังไงปะ ไอเทมนี้เราก็ไม่มีเลยเหรอแบบไม่ได้เปิดเลยอะ มีเกโลเกโลคอฮีโร่ปีศาจครบนะเนี่ยไอเทม2ตา2เป็น HP เกโล โซนิค costume หน้ากากหวาน โหหน้ากากหวานจี้ตั้ง3ดาวอะ แต่ไม่ใส่ของดีๆให้หน้ากากหวานเลยเหรอ ขอใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับให้หน้ากากหวานนะ โอเคโอ้ยมีบอลทองด้วย ฟุบุกิ costume โอเคมามีบอลทองที่หลายดาวต้องบอกแบบนี้นะครับเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราจะไปดวลกับอันดับดูแล้วกันก็ทีมไม่ได้มี SSR Plus อะไรนะครับแต่ว่ายังพอเล่นได้อะเพราะว่ายังมีคอที่แบบ สวยอยู่แล้วก็มีเกลวินเดี๋ยว buff ความเร็วให้เกลวินซี่ โซนิกไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอะ เกลวินต้องอยู่ตรงนี้ป่ะ แล้วก็ยุง หรือจะเอาแทงท็อปหรือจักรพรรดิเด็กดีนะให้แบบ stun เอาจักรพรรดิเด็กดีกว่าเผื่อ stun หลายๆตัวแบบเนี้ยลองดูละกันนะครับ เกลวินชั้น3ตัวเด็กก็ stun ตัวล่างอะมีสิทธิ์ลุ้น คอเกโลเกโลเหรอ ไอเราสู้ยากหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะลองสู้กับคนอันดับสูงกว่าก่อนละกัน โอเคหวังว่าเกลวินเราจะแบกนะครับ โอเคมาดูกันว่าจะเป็นยังไง auto ไปนะครับมัน auto อยู่แล้วแหละแต่เรากดคูณ3โซนิกเราเปิดก่อนสวยงามครับผมฝังซี่เงาชิบชับชิบชับหายไปครึ่งหลอดครับผมปู่บอมเกลวินเตะยุงไปนะครับเกลวินเตะยุงเรามาเหมือนกันเตะวายุสลาตันไปครับผมเกลวิน stun ไปนะครับ3ตัวอ้าวเกลวินเตะยุงรัวๆครับผมตอนนี้เด็กรัวแขนโอรมานขอ stun จะสวยมาก โอ้โห stun ไป4ตัว stun ไป4ตัวครับ เกียนเกิน damage มีไหม damage ไม่ค่อยมีครับผมแต่เอา stun ไว้ก่อนนี่ของจริง โอเคมายังไงต่อครับผมแทงท็อปโอบรัดฟัดเวียง อาวุธ3ดาวด้วยนะครับแทงท็อป มันเหล็กวายุไซโคปู่บอม เขานี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมปู่บอมเราก็ตีธรรมดาไปยุงเราก็ตีธรรมดาไปโอเค เข้าสู่รอบที่2ครับผมไป โซนิกฝังซิงเฮาต่อครับชึบชับชึบชับต่อโอ้ยปู่บอมเหลือเลือดแค่นี้เองยุงไล่ตีติดไม่ย่อท้อครับผมเกวินเตะยุงไปครับรัวๆเลยตอนนี้ เกวินไปครับผมเตะวายุสลาตัน โอเคโดนตันไปนะครับยุงไล่ตีโซนิกอุ้ยโซนิกโล่แตกแล้ว เกวินเตะยุงไปรัวๆครับผมเด็กรัวแขนรมานต่อครับตันยุงไปอีกของจริงครับผมตันไป4ตัว โอ้โห เป็นไง damage เราไม่ค่อยจะจัดจ้านนะครับเรียกได้ว่า damage เรื่อยๆแล้วกัน แต่ว่าสาย stun นี่ของจริงนะโอ้โหเลื่อนหินทำลายฟ้าถ้าเอามา stun ทัตสึมากิจะดีมากนะ อ่ะโอเคแทงท็อปต่อยไปยุงไล่ตีไป โอ้ยยุงโล่แตกมาเหล็กวายุไซโคแล้วยังเหลือการโจมตีของปู่บอมนะ แล้วก็ยุงด้วยยุงอย่าตายยุงไม่ตายโอเคสวยบอมตีแล้วยุงก็ไล่ตีโซนิกเป็นไงโซนิกตายนะครับ อ่ะยุงตีธรรมดาใส่เกลวิน เข้าสู่รอบที่3จบแล้ว โอเคฝังสี่เงาเก็บไปได้ตัวเดียวเองนะเรียบร้อยครับผมปู่บอมตายเกลวินเตะยุงรัวๆนะ อ่ะแล้วก็เตะวายุสลาตันครับผม ยุงตายป่ะ โอ้ยุงไม่ตายแต่ยุงเราก็ไล่ตีต่อจนตายครับผมตอนนี้ เตะทัตสึมากิต่อครับ สู้ๆเอาเด็กตายเตะทัตสึมากิรัวๆ โอ้ยโดนแน่นอนระเบิดปืนจากกลมาแน่นอนครับผม อ่ะโอเคเลื่อนหินทำลายฟ้า ถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งล่ะ เปลี่ยนตำแหน่งก็ยากอีกนะครับผมถ้าเราจะสตันทัตสึมากินะ มาละติดเผาไหม้กับคำสาปรัวๆเลยแทงช็อปโอบและฟัดเวียง เพิ่มเกาะแล้วเพิ่มเกาะอีกไม่มียุงไล่ตีด้วยบอมหมัดเหล็กวายุไซโค อ่ะโอเคมาสู้ๆครับผมเข้าสู่รอบที่4โซนิกไปครับผมฝังสี่เงา ชึบชับชึบชับโอ้จีนอสบางนะเนี่ย เกลวินเตะทัตสึมากินะเอาเกลวินเราตายเฉยเลย โอ้โหจะไหวหรือเปล่าเตะวายุสลาตันมาครับผมไม่ตันไม่อะไรนะ แต่โซนิกเราโดนเตะรัวๆเลยตอนนี้เลื่อนหินทำลายฟ้าทัตสึมากิ อ่ะโอเคมาจีนอสระเบิดปืนจากกล โอ้โหไม่น่าไหวนะเนี่ยตุ้มไป ยับยับแล้วครับผมอ่ะก็แพ้ไปนะ แต่มันอยู่สาย stun นะครับ อ่ะขอ refresh หน่อยแล้วกัน สู้กับคนอันดับต่ำกว่าก็ได้นะ โบลอสคอเด็กเหรอ อ่ะก็ได้ลองดูถ้าตันได้ก็ชนะแหละถ้าตันไม่ได้ก็อาจจะแพ้ โบลอสอยู่ตรงกลางอ้าวกำ โดนเล่นปะเนี่ย โอเคโซนิกฝังสี่เงาเปิดไปก่อนครับผม buff ความเร็วให้ทีมก่อน เตะไปเตะไป เตะวายุสลาตันครับผม ตันไป3ตัว ตันไป4ตัวหรือเปล่า แทงท็อปมังสวิรัตจะตายไหม ไม่ตายแต่ก็โดนตันไปนะครับตอนนี้เตะโบลอสรัวๆครับผมเกลวิน แทงท็อปอบรัดฟัดเวียงเราโดนแน่นอนระเบิดถล่มดาว มาแล้วครับผมระเบิดถล่มดาวโอ้โหอาวุธ3ดาวด้วยปะเนี่ย เฮ้ย โกงเกิน แทงท็อปอบรัดฟัดเวียงเราต้องเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ปะเนี่ย โอเคเข้าสู่รอบที่2ครับผมไปครับผมเตะวายุสลาตัน ตันไปโอ้โหโบลอสตัวเดียวจะเก็บหมดไม่ได้นะ เราต้องเปลี่ยนตำแหน่งแล้วแหละอ่ะโอเคแบกรับรัวๆโบลอส โอเคแทงชอบอบรัดฟัดเหวี่ยงครับผม ตีโอเค โบลอสระเบิดถล่มดาว จะรอดอะไรล่ะ โอ้โหก็แพ้ไปแต่ขอเปลี่ยนตำแหน่งพลังเขาเยอะกว่าเราด้วยนะ เปลี่ยนตำแหน่งโลกก็เปลี่ยนมั้ง เกลวินยืนอยู่ตรงนี้ยุงหลบก่อน เอาแทงท็อปยืนโอเค แก้มือใหม่หน่อย โอ้ยังไม่ชนะเลยนะเนี่ยแต่มาแก้มือก่อนแล้วกัน โอเคครับผมโซนิกฝังสี่เงาเปิดไปก่อนชึบชับชึบชับ โอ้โหยุงเรียกได้ว่าหนามากเพราะว่ามีไอ้ลูกกระจอกโบลอสครับผมเตะวายุสลาตัน ตันได้โคตรแม่นประชดนะครับ เอ้ย ตันได้ดีเกินกดข้ามไปได้ปะ เอากดข้ามชนะเฉย เอา โอเค ไม่เป็นไร อีกสักทีอีกสักทีแก้มือเมื่อกี้ก็ชนะนะครับ โบลอสระเบิดถล่มดาวมาเกลวินน่าจะตายอย่าบอกนะแบบ ฝังสี่เงาไปแบบทีมแบกอะไรแบบนี้ป่ะ โอเคฝังสี่เงาครับผมเอาเปลี่ยนคนเหรอเอาเปลี่ยนคนเฉยเลยไม่ได้สังเกตชื่อด้วย รอบนี้ก็น่าจะชนะนะครับผมเตะวายุสลาตันโอเคตันไป3ตัวนะ กาโร่ไม่โดนตันนะครับไม่เป็นไร โอเคเด็กรั้วแขนโอรมาน บทขยี้ไป2ตัวนะครับเกลวินเตะทัตสึมากิรัวๆเลยนะทัตสึมากิจะตายแล้วปะเนี่ย โอเคด้วยคอเกลโกโลเลือดก็เด้งมานะครับเลื่อนหินทำลายฟ้า โดนคำสาปไปโอ้โห5ตัวยุงเราไม่โดนวัคซีนแมวตัวใหญ่ขึ้นด้วยเฮ้ยมันระเบิดตั้งแต่เทิร์นแรกเลยนะเนี่ย ลืมไปเลยนะครับผมว่าวัคซีนแมวร่าง2มันทำแบบนี้ได้ แทงช็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงครับผม กาโร่ไม่ยอมตายกาโร่สับหน้ามา กูบอมตีเกโล ยุงไล่ตีเรียบร้อยเอ้ยยุงตีธรรมดาต้องบอกแบบนี้นะเข้าสู่รอบที่2ครับผม ไปครับผมโซนิกฝังสี่เงา กาโร่ติดแม่ยอทอสเดี๋ยวก็น่าจะตายนะครับโดนเกลวินเตะวายุสลาตันนะ ฮัตซึมากิโดนเตะไปรัวๆครับผมโอ้ยไม่ตายเลือดกลับมาด้วยเตะวายุสลาตัน โอ้โหเกินปุยมุ้ย ยุงไล่ตีแล้วครับตอนนี้กิโลกิโลตายเป็นที่เรียบร้อยเตะรัวๆครับผมเกลวิน ทัตสึมากิมาครับเรื่องหินทำลายฟ้า โอ้โหเกลวินเราจะรอดปะเนี่ยไม่รอดครับผมระเบิดด้วยตู้ม แทงช็อปโอบรัดฟัดเหวี่ยงครับ เป็นไงยุงไล่ตีกาโร่กาโร่ตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมบัตรเหล็กวายุไซโคต่อด้วย ยุงไล่ตีเป็นไงติดไม่ย่อท้อเกินปุยมุ้ยนะครับยุงตีธรรมดาไปตายครับผมเหลือทัตสึมากิตัวเดียวเท่านั้นคิดว่าจะไม่ตึงคอเกโลเกโลแต่ก็ตึงได้อยู่นะ ฝังสี่เงาไปชนะแบบตึงมืออยู่ เดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยนะครับ ตีบอสเมื่อกี้เราก็ลง arena เลยนะ ตีบอสตอนนี้8โมงนะครับ8โมง เอาคอเกโลเกโลไม่ไหวนะครับคิดว่าถ้าพลังไม่มากพอ ผมไม่น่าได้ใช้คอเกโลเกโลมั้ง โอเคเกลวินเอาไปแน่นอน บทขยี้ต้องเอาไปลุ้นอีกแล้ว <laughs> ได้ ปู่บอมยืนแทงโบลอสโอเคเซตนี้ หรือผมจะเอาหวานไปดี ไม่เป็นไรเอาเกลวินไปนั่นแหละไม่ใช้พลังงานด้วย อย่างน้อยเราก็มีตัวบทขยี้แบบต้องใช้ดวงนะครับ โอเคกดคูณ3ไป โซนิกใช่ให้โซนิกฝังสี่เงาก่อน ฝังสี่เงาไปครับผมชึบชับชึบชับครึ่งหลอดครับสำหรับเมลซากาด โบลอสลูกเตะราชันไหมยังก่อน2ล้านนะครับเกลวินเตะไปเหมือนกัน เด็กโลแขนโอรมานไปเลยเดี๋ยวไม่ได้นะครับ โอเคสวยงามครับผมบทขยี้เกลวินเตะล้านสาม เกลวินเตะวายุสลาตันไปเลยครับให้โดนตัวหลังด้วยไง เอามันตันได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งสังเกต แล้วก็ยุงจู่โจมพริบตาครับผมก็น่าจะเก็บได้ภายในรอบที่2นะ เพราะรอบต่อไปเนี่ยเดี๋ยวยุงก็ตีแล้วนะครับเตะว่าเอ้ยลูกเตะราชันเตะวายุสลาตันอะไรล่ะ โอเคไปครับผมโซนิกฝังสี่เงาไป ถ้าไม่ตายเดี๋ยวยุงก็ไล่ตีต่อนะครับ ยุงไล่ตีต่อชึบชับชึบชับตายไหมยังไม่ยอมตายเกวินเตะไปครับ โบลอสลูกเตะราชันไปเลยปะ ได้อยู่ได้อยู่ลูกเตะราชันไปเลยครับผมโบลอส12 ล้านเฮ้ยแรงอยู่นะ เกวินเตะไปโอ้น่าจะเก็บลูกกระจอกโบลอสได้ภายในรอบที่3นะเนี่ย เด็กรัวแขนอุรมาน โอเคขอบทขยี้ทุกรอบก็พอใจแล้วไปตีไป3 ล้านนะครับ3 ล้าน 3เกวินเตะวายุสลาตัน โอเคน่าจะไล่ตีเกลิวกันชุบไปแต่ไม่รู้จะตายหรือเปล่า เกลิวกันชุบไม่ตายนะ หนาเกินอ่ะ โอเค3 ล้าน 5ครับผมลมหายใจกดโกลิบาส โอเคเข้าสู่รอบที่3ครับผมโซนิกต้องฝังสี่เงาไป จัดการเคลียร์ตัวหลังก่อน ตามด้วยตัวไหนต่อ ลูกเตะราชันของโบลอสไปเลยละกันโบลอสเราได้ใส่ป่าเถื่อนป่ะไม่ได้สังเกตเลยนะ ใส่ป่าเถื่อนอยู่ตายนะครับผมเกลิวกันชุบนะ โอเคเด็กโรแคนโอรมานเดี๋ยวผมจะกด auto ไปละ ให้ตี4ตัวเอ้ยเกลวินเตะธรรมดาพอเกลวินเตะธรรมดาเอารับ damage 4ตัวนี้4ตัวนี้ จะได้หรือเปล่าหรือเอายุงไล่ตีเอายุงไล่ตีพอแล้วมั้งเดี๋ยวพลังงานไม่พอเดี๋ยวขอดูพลังงานก่อนละกันนะครับ ลูกเตะราชัน โอเคมาเข้าสู่รอบที่4พลังงาน8บอมตีธรรมดาพอชึบชับชึบชับไปครับผมโซนิก10ล้าน โอเคเดี๋ยวกดข้ามเลยแล้วกัน damage ที่ทำได้จะได้เท่าไหร่437ล้านนะครับตีบอสเช้าๆแบบนี้ 8:20 นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ID นี้นะครับขายที่900บาทนะครับก็เป็นตัว buff ความเร็วอย่างโซนิกแล้วก็เกียร์วินอาวุธ3ดาวพร้อมตัวดองที่ทันตัวละคร ตัวดำตัวต่อไปแน่นอนครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
It is.